สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะเราจะมาสอนตกปลาในเกม Cat Fantasy นะครับ ซึ่งเมื่อเรากดเข้ามาแล้วนะ ใน Cat City นะครับ เนี่ย ก็จะมีแต่ละเขตนะซึ่งเราสามารถเลือกเขตที่จะไปตกปลาได้สมมติเราอยากเข้าไปในเขตโบเลล่า เราก็จะมีจุดตกปลานะอย่างเช่นโรงแรมวิกเตอร์นะครับเป็นจุดตกปลา ใน เขตตรวจสอบโบเลล่านะครับกดเข้าไปเลย เมื่อเราเข้ามาแล้วก็จะเป็นหน้าอย่างนี้นะเราสามารถกดเลือกร่วมตกคนร่วมที่จะมาคนตัวละครที่มาตกปลากับเราได้ด้วย ซึ่งเราต้องดูดีๆนะครับถ้ายิ่งดาวเยอะผมว่าน่าจะมีผล โอเคไม่มีผลครับ บางตัวละครก็จะได้แค่ 10% แล้วก็ต้องเลือกให้ตรงกับสถานที่อันนี้ก็ผมก็จะเลือกเป็นอัตราได้ปลาใหญ่ แบบ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูครับว่าปลาใหญ่คือตัวอะไรคือปลายังไง ผมก็จะเลือกเป็นของโรงแรมวิกเตอร์ซึ่งก็คือที่นี่นะครับโอกาสเพิ่มขึ้น 15% ต่อไปก็จะเป็นตรงนี้นะครับตรงข้างๆนี้ ก็จะคืออุปกรณ์ตกปลาทั้งหลายนะ ซึ่งอันนี้คือระดับ N เมื่อเราเริ่มมาสมมติเราอยู่เขตแรกนะตามเนื้อเรื่องแล้วเราจะได้อันนี้มาอันแรก ซึ่งเมื่อเราปลดล็อกต่อไปเรื่อยๆมันก็จะเก่งคันเบ็ดก็จะเก่งขึ้นเรื่อยนะ ก็จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน3อันเลยครับ ให้เราเปลี่ยน พอเรามาเขตต่อไปแล้วเราก็เปลี่ยนด้วยนะ ซื้อมาเปลี่ยนครับ อันนี้ก็จะเป็นอาหารปลานะครับทุกคน ซึ่งเราสามารถซื้อแล้วก็เลือกระดับ ยกเว้นอันนี้เป็นเหยื่อตกปลาพื้นฐานก็จะแบบ ตกได้ปลาอะไรก็ได้ครับแต่ว่าแบบ จะแบบไม่ได้ไม่แน่นอนเท่าไหร่ สมมุติเราอยากได้ปลาระดับ4ทองครับเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นสมุดภาพปลานะ สมมุติเราอยากได้ปลาซาดีนทองซาดีนสีทอง ให้เรากดที่เขาเลือกที่อาหารปลา แล้วเรากดอันที่เป็นสีทองก็หรือ5ดาวนะ เราก็กดซื้อมานะครับสัก30อันก็ได้ถ้าเกิดเราอยากได้สัก30ตัว แต่ว่าเราตกทีนึง จะไม่การันตกทีนึงจะไม่การันตีนะครับว่าจะได้ปลาซาดีนสีทองกันไหมเราอาจจะได้ปลากระเบนแดงที่เป็นปลา5ดาวเหมือนกันหรือสีทองนั่นแหละ ซึ่ง เรามีโอกาสที่จะตกไปได้ปลาระดับอื่นแทนอยู่บ้างเหมือนกันแต่ว่าเราจะเพิ่มโอกาสที่ได้ปลาซาดีนสีทองหรือว่าปลากระเบนแดงมากกว่า ปกตินะครับ วิธีตกปลานะครับให้เราซื้อ ตั๋วตกปลามาก่อนกดข้างบนนี้นะครับ ซื้อ1อันก็กดตกปลาได้1รอบนะครับ จากนั้นให้เรากดตกเลยครับตรงนี้ ข้างๆคำว่าอัตโนมัติ แล้วก็จากนั้นก็จะมีขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ให้เราเลือกให้เรากด ถ้าเกิดโดนวงนอกครับที่เป็นแบบวงสีน้ำเงินอ่อนๆวงสีน้ำเงินเข้มนะ เราจะได้ระดับกู๊ดแต่ถ้าเรากดโดนข้างในนะครับ มันจะได้ perfect ที่เป็นสีวงกลมสีอ่อน สีฟ้านะครับ เดี๋ยวผมกดให้โดนกู๊ดนะครับเอาอันนี้โดน normal เห็นไม่เป็นไรเอาใหม่ ถ้ากดโดนข้างนอกจะเป็น normal นะ วิธีตกปลานะครับ ให้เราลากเราให้โดนสีทอง เราจะได้ damage 150%หรือว่าเราอยู่ระดับข้างนอกเราจะได้70เรียงมา50ไป70 100เนี่ยครับ ผมได้ตกได้ปลาซาดีนสีทองนะ เพราะว่าผมใช้เหยื่อ5ดาว มาครับรอบนี้ผมจะกดให้ได้ perfect ได้กูแทน ไม่เป็นไร ถ้าเกิดเราปล่อยปลานะครับเราปล่อยปลาเงี้ย ให้ไปข้างหน้าเลยเราจะได้มันจะดิ้นออกมีคำว่าดิ้นออกครับกับเบะสายขาด แล้วก็จะมีบอกว่าปลากระเบนแดงหลุดไปแล้วเนี่ย ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ต่อไปนะครับคือแห ซึ่งเราดูก่อนที่เราจะดูแหเรามาดูกันก่อนว่าตกปลาเป็นยังไง เมื่อเรากดได้ perfect เราจะมีโอกาสได้ปลาเยอะขึ้น สมมุติเรากดได้กู๊ดเราได้2%นะทุกคน ปลาใหญ่ นี่ตกปลาให้เราลากมาแล้ว ถ้าเกิด damage จะแข่งกับปลาขีดตรงขีดข้างล่างนะครับ ที่แบบเลือดเหมือนเป็นรถขีดเลือดลงมาอย่างเงี้ย เห็นไหมครับเมื่อกี้ แล้วก็แบบ เมื่อเราตกได้ปลามาแล้วใช่ไหมเราสามารถดูได้นะครับว่าแบบ กดเข้าไปดูที่ปลาได้แล้วก็จะมีสมุดภาพนะครับ ซึ่งก็จะมีไซส์นะครับ สมมุติ มีตั้งแต่ไซส์ L จนถึงไซส์ XXL นะครับ สีม่วง ซึ่งถ้าเราตกได้ครบ อย่างเงี้ยครับ เราก็จะได้ของ แล้วก็อาจจะติดสถิติรายเดือนนะครับ ซึ่งระยะเมตรเนี่ย ก็จะมีระยะเมตรด้วยนะครับ ยิ่งปลาใหญ่ก็ยิ่งเมตรเยอะอย่างเงี้ย สมมุติคนนี้ตกได้ 99.9393 นะครับนะเยอะสุด top ของเดือนนะ ต่อไปนะครับคือแหเราสามารถไปซื้อจากร้าน ชื่อว่าร้านอะไรนะ ร้านทิป ตรงหน้านี้นั่นนะครับ มาจากคาเฟ่ได้มาจากคาเฟ่และการส่งอาหารนะ ตรงนี้ครับ ตรงคำว่าร้านค้า ข้างๆข้างมอนะ นี่ครับมีคำว่าร้านค้าทิปตรงนี้ เราสามารถซื้อมาได้แบบราคาถูก เมื่อเราซื้อมาเราสามารถกดจับปลาได้ทันทีละ20ตัว1ครั้งครับ ว่าเราจะซื้อมาเยอะๆแล้วก็มาจับทีเดียวแล้วก็ได้ แล้วก็มีอีกวิธีซื้อนึงครับ อยู่ในร้านค้า item แต่อันนี้จะเปลืองกว่า นะครับ ตัวตกปลาอันหนึ่ง20เพชรอันนี้ ซึ่งอันนี้ควรเก็บเอาไว้ซื้อของมาสุ่มมากกว่านะสำหรับผม เมื่อเราซื้อไปแล้วใช่ไหมให้เรากดเข้าไป ในแคทโตซิตี้หรือว่าเราจะเลือกการต่อสู้ทั้งหมดตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ไปที่ตกปลานี้ก็ได้ครับ ก็จะมีให้เลือกเข้าเลยว่าจะเข้าอยากเข้าไปตกที่ไหน ผมก็จะเข้าไปตกที่เดิมนะโรงแรมวิกเตอร์ ซึ่งเมื่อเราได้แหแล้วนะ ตอนนี้เรามีแหหนึ่งเรากดที่คำว่าแห แล้วเราก็กด ยืนยันนะครับหนึ่งครั้ง ตกแหหนึ่งอันจะตกปลาได้20ตัวนะครับ จะจับปลาไม่ใช่ตกนะ จะเป็นแบบจับมาพรวดเดียว20ตัว แล้วก็จะสุ่มนะครับว่าได้ตัวไหนบ้างเดี๋ยวผมกดให้ดูเลย นี่ครับผมก็ จับไม่ได้ปลาซาดีนเลยนะ ผมจับได้ปลากระเบนไปทั้ง3ตัวนะครับแล้วก็เป็นเงี้ย แล้วก็ ตรงนี้นะครับ เมื่อเราตกปลา มันจะมีขีดจำกัดนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเราตกปลาแบบ สมมติตอนเราซื้อมาแล้วครั้งแรก เราจะได้ปลา เราจะตกปลาได้40ครั้งตรงนี้นะครับ แต่ถ้าเราตกจนหมด40แล้ว จะทำให้เมื่อเหลือ0นะ เอ็นจะหมดนะครับคันเบ็ดจะหมดทำให้เราต้องกดมากดซ่อมอย่างนี้นะครับ นี่ ต้องใช้ตังค์ทั้งหมด 4,000 แล้วแต่ความตกง่ายแล้วแต่ระดับนะครับ ก็จะเป็นเหมือนกันใน3อันทั้งเบ็ดตกปลาทั้งรอก ทั้งเอ็นนะครับ แต่เอ็นต้องซื้อเอานะ แบบตก4ถ้าซื้อ40อันก็ตกได้40ครั้งครับอย่างนี้อาหารปลากับเอ็นก็คล้ายๆกันครับ แต่ว่าอาหารปลาจะมีแค่5ดาวแต่เอ็นจะระดับเยอะขึ้นเรื่อยๆเยอะเยอะจะระดับเยอะมากสุดที่โรงแรมวิกเตอร์นะครับ จะเป็นอันนี้เอ็น4ข้อเอ็นตกปลา200เมตรอันนี้ณปัจจุบันตอนวันที่5พฤษภาคมเดือน5 พฤษภาคมนะครับเนี่ย สำหรับคลิปนี้ตกปลาก็จะสอนตกปลาในแค่เกม Cat Fantasy ก็จะมีมานี้นะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณที่รับชมครับ